ต่อใบที่3นะคะ ทุกขั้นตอนเราควรทำให้แห้งให้หมดนะคะ มันจะทำง่าย ก็ใบที่3ทากาวเหมือนใบที่2ทุกอย่างเลยค่ะ ทาเลาะขอบเลาะชายล่างมา แล้วก็ทากลางเหมือนเดิมเพื่อให้ดอกเราแข็งแรง ก็คอนเซปต์เดิมคือยึดเสมอเสมอทางบนนะคะ ทางล่างอ่ะ มันจะห่างกันแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ เราไม่ยึดแบบนี้นะคะ ดอกจะไม่สวยเห็นปะ เราจะยึดเสมอบน แล้วก็วางตรงกลาง แล้วก็มือที่ไม่ถนัดนะคะ จับไว้ แล้วก็จะเอาให้เขาบานแค่ไหนเราก็ขยับ พอแล้วก็ จับหางเลยค่ะ แปะไว้กับใบที่2ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ คือใบที่3มันจะแลดู ก็นวดให้ติดนะคะ มันจะแลดูเบี้ยวๆนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวพอเข้าไปที่4มันจะสวยพอดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ